สวัสดีจ้ามาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้าตาชนบทมาอีกแล้ว <laughs> อีตาไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินวันนี้เพื่อนๆวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินก่อนอื่นอีตาจะเด็ดใบโหระพาก่อน <laughs> โอ้ยไม่ใช่แมงลักแมงลัก อีตาคิดว่าจะไปทำให้นั่นจะไปตำ ให้มันแก่แล้วอะ จะไปตำให้นั่นเพื่อนๆตำแตงเนาะ ไม่รู้จะกินอะไรตำแตงดีกว่าอันนี้ อันนี้อยู่ในดงเลยนี่แมงลักตรงนี้ เออ อีตาเก็บได้มาแล้วแหละเก็บทางนู้นมาได้แล้วแหละนี่ แมงลัก เนาะ ไปเก็บแตง อีตาถือครุมาด้วยวันนี้ อีตาจะพาเพื่อนๆเก็บไอ้นั่น เก็บเอ่อ กะหล่ำสีม่วง ไปดองกะหล่ำสีม่วงไม่ใช่ดองไม่ใช่ดองเพื่อนๆกะหล่ำสีม่วงเอาไป เอาไอ้นี่เก็บก่อน เด็ดเอา เอาไว้เดี๋ยวเขาก็แก่ เนาะ วันนี้ยายตาจะพาเพื่อนๆ ถนอมอาหาร ถนอมอาหารกะหล่ำสีม่วง เพราะว่าเดี๋ยว นี่โอ้ยหักเสียดายจัง แล้วเขาก็ขึ้นมาอีก ไปต้มไปต้มไว้กะหล่ำสีม่วงถนอมอาหารอีกแบบหนึ่ง ที่ที่ฝรั่งเขาชอบกินกัน โอ้ยอันนี้ก็ใหญ่แล้วตัดไปเลย ไปกินตอนเย็นนี้ วันนี้ยายตาทำให้แฟนกินแล้ว ทำไอ้นั่น อะไรนะ ทำเออ มะเขือเทศ สลัด มะเขือเทศกับ โอ้ยยายตาจะตัดเออทำมือเดียวแต่เพื่อนๆอืม อืม เออ ไม่ค่อยใหญ่ปีนี้เพราะยายตาบอกแล้วว่ายายตาปลูกช้าไป อืมนี่ อืมอืมนี่ มือเดียวก็ใช้ได้ <laughs> ไม่ค่อยใหญ่ยายตาปลูกช้า เนาะเห็นไหม เออใส่ไปมีกะหล่ำมีบรอกโคลี เอาอันนี้หัวหนึ่ง ไปทำให้เพื่อนๆดู อึ๊บ อึ๊บอึ๊บนี่ ดูหัวไปเลยเลยกะหล่ำนี่คุ้มมากเลย ใบไม่เยอะ <laughs> กะหล่ำม่วง ถ้ากะหล่ำปีจริงๆก็แบบนี้แหละเพื่อนๆแต่ยายตาไม่ปลูกเพราะยายตาปลูก กะหล่ำหัวใจไปแล้วยายตาก็เลยไม่ปลูกเนาะมันกินไม่ทัน อืม อืม โอ้ย หัวใหญ่มากเลยยายตาถ่ายรูปให้ดู อันนี้อันนี้คนลงอ้อยหนักนะ <laughs> เนาะ โอ้ยวันนี้ได้ซะเยอะเลย นี่เลยอีกสองหัว เนาะ โอ้อันนี้ล่ะ อันนี้ยัง อันนี้ยังอ่อนๆอยู่ ยังไม่แก่เอาไว้ได้ เดี๋ยวไปเก็บแตงกวา แตงกวากำลังยังเหลือเยอะแยะ อืมนี่ ลูกเบลอเลย ลูกเดียวก็อิ่ม <laughs> ดูเขามีลูกเล็กมาข้างด้านข้างอีกนี่ <laughs> เอ๊ะตาก็หมุนก่อน มีลูกเล็กมาด้านข้างอีกเอ้ย ปีนี้ปีนี้แตงอยู่ได้นานเพราะอะไรเพื่อนๆ ตอนแรกฝนไม่ตกพอฝนตกมาเขาก็ยังเขียวยังมีลูกตามมาเรื่อยๆอยู่นะ แตง เนาะ โอ้ยตาได้เยอะๆเลยนี่ เนาะ เร็วๆ เดี๋ยวยายตะไปเอามะเขือเทศนิดนึง ได้ผักอะไรล่ะวันนี้ ผักไม่มีเลย <laughs> ผักไม่มีเลย เอามะเขือเทศไปใส่ ตำแตงสักจักกันหน่อย เอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ ตอนเย็นเก็บให้สวามี หรือเก็บไปเลย เก็บไปเลยดีกว่าจะได้พาเพื่อนๆเก็บเดี๋ยวไปเอาตะแกรงก่อน นี่ <laughs> เดี๋ยวจะเก็บมะเขือเทศไปเลยเพื่อนๆไปไว้ให้แฟนยะตะ กินตอนเย็น นี่ปกติเพื่อนๆก็บอกถ้าเราเก็บไปฝากเขาเขาเราก็เก็บ ยะใช่ถ้ายะตาสองมือยะตาก็จะเก็บแบบนี้เด็ดแบบนี้ เนาะ มันก็สวยดีเด็ดแบบนี้เนาะแต่ยะตาเมื่อวานก็ฝนตกยะตาก็รีบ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  ก็ไม่ได้เด็ดแบบนี้ เอาตังไกรมาตัดก็ได้ เนาะ แล้วแต่ โอ้ยกินยังไงจะหมดเพื่อน นี่ตาก็จะเก็บพอกินเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จะได้ทำซอสมะเขือเทศแล้วมีคนขอมา ในมันสุกเยอะกว่านี้นิดหน่อยเพื่อนๆ อันนี้เราแค่พอไว้เก็บกินทุกวันทุกวัน ดูนี่ลูกนี้ เพื่อนๆดู ดูมือยายตะนี่ <laughs> แต่ลูกเขาจะไม่เยอะเห็นไหมเขาจะไม่เยอะ นะ อันนี้เขาเรียกมะเขือเทศเนื้อ เนื้อเยอะมาก เยอะมากๆเลยเนื้อเขานะ อุ้ยเยอะนี่โอ้ย ใครจะกินหมดเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้สีเหลืองนะเพื่อนๆมะเขือเทศเชอรี่ มีสีเหลืองกับสีแดง อันนี้สีเหลือง เชอรี่ ถ้าเพื่อนๆถามยายตาอยู่ว่า มะเขือเทศพันธุ์อะไรนะเพื่อนๆมัน เยอรมันเขาเรียกว่ามะเขือเทศปาร์ตี้ เขาจะผสมผสมกันเนี่ยไอ้พวกนี้ เขาจะผสมกันมาเป็นกล่องนะเพื่อนๆยายตาซื้อมากินแล้วยายตาก็เลยเอาเม็ดเขามาปลูกนะ อืม นี่แหละ ยายตาก็เลยได้มา อันนี้ก็น่าจะเป็นสีเหลืองนะนี่ คนละอย่างกันกับอันนู้นเห็นไหม เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ พวงคนละอย่างกันเห็นไหมเพื่อนๆพวงเขาแต่ลูกเขาคล้ายๆกันเนาะนี่พวงเขาคนละอย่างกัน นี่กับตัวโน้น เห็นไหม พวงอันนั้นพวงหนึ่งนี่นี่เพื่อนๆดูตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวยายตาจะพาตัวนู้นพาไปดูตัวนู้นยายตายังไม่ได้ชิมเลยตัวนี้รสชาติเป็นไงแล้วลองชิมยายตาเป็นคนไม่ชอบกินมะเขือเทศนะเพื่อนๆยายตาบอกแล้วแต่พอยายตามากินลูกเล็ก อันนี้มันอร่อยอันนี้สีเหลืองนะแต่พวงคนละอย่างกันลูกคล้ายกัน ไปชิมก็ อืม มาตัวนี้ เห็นไหม พวงเขาจะมา เดี่ยวๆแบบนี้ แต่ลูกเขาจะสีแดง เนาะ นี่ถ้าขอชิมจม รสชาติคล้ายๆกันเพื่อนๆรสชาติคล้ายๆกัน แต่มะเขือเทศใหญ่ๆนี่ยายชาไม่ชอบกินไม่รู้เป็นอะไร แต่อันเล็กมันก็ เดี๋ยววันนี้จะไปเก็บเอาเม็ดเลยยายตาจะเอาไว้แล้ว แล้วก็จะเอาเม็ดเขา ไปปอกไปแกะแล้วก็ผ่าครึ่งแล้วก็ขวานขวานเอาเม็ด ใส่หนังสือพิมพ์แล้วก็ตากไว้เพื่อนๆเนาะ ปีหน้านี่แค่นี้แหละ ให้แฟนนิตากินตอนเย็น อย่างนี้ตอนนี้เขากินแล้ว เหลือแต่ยะตะ เนาะ แตงกวา เยอะๆไปหมดเออ ทำอะไรอีกล่ะทีนี้ไม่มีอะไรเลยได้แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวยะตากินตำส้มตำกินแล้วเดี๋ยวยะตาจะพาเพื่อนๆเอ่อ ไปทำไอ้นันดองเนาะ ไม่ดองหรอกเพื่อนๆต้มต้ม เอ่อกะหล่ำม่วงนะที่ฝรั่งเขา ทำกินกันนะเขาไม่ได้เขาไม่ได้ เขาไม่ได้กินเหมือนบ้านเรานะกะหล่ำสีม่วง อันนี้เดี๋ยวยายตาว่างๆก็จะมาตัดอีกแล้วแหละนี่เพื่อนๆตัดใบออก ยังไม่เห็นมีเลย ยังไม่เห็นมีดอกเลยไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่ามันเขียวขึ้นแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวยายตาไป พามา ชมเฉยๆ <laughs> พามาชมสวนเฉยๆวันนี้พามาตัด พามาเก็บผักนี่ได้แล้วไปไปไปกินเออไป ดอกไม้ยายตาก็สวยแล้วเนี่ย ข้างหน้าก็เริ่มมีดอกเยอะแล้ว ยายตาจะไปตำ ไอ้นั่นกินกัน ตำแตงตำแตงเนาะ จ้าแค่นี้แหละ คิดถึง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 